ก่อนอื่นต้องกล่าวคำว่าสวัสดีพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าที่น่ารักทุกคนอีกเช่นเคยนะครับ แอดมินตื่นขึ้นมาด้วยความเหน็บหนาวนิดหน่อยนะครับ เอ้ยไม่ใช่สิ ต้องบอกว่าอากาศหนาวติดลบเลยนะฮะ เนื่องจากว่าเมื่อคืนนี้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราก็ขึ้นไปเป็นจ่าฝูงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องขอแสดงความยินดีกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็นักเตะของเราด้วยครับตบมือเลยครับรัวๆเอาละฮะสำหรับ อี พี นี้นะครับแอดมินก็จะมาสรุปการแข่งขันเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ที่เจอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเมื่อคืนนี้นะครับ ซึ่งเกมเมื่อคืนนี้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็บุกไปเอาชนะเวสต์บรอมวิชอัลเบียนได้ถึง ห้า ประตูต่อศูนย์นะครับต้องเรียกได้ว่ายำใหญ่พิเศษใส่ไข่เลยนะครับ อี พี นี้นะครับก็มีหลายสถิตินะครับ เกิดขึ้นมากมายนะฮะในหลังจบการแข่งขันเมื่อคืนนี้ที่พบกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับ เรามาดูรายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงนะครับ ที่ลงเล่นเมื่อคืนนี้นะครับ สิบเอ็ด ตัวจริงที่ลงเล่นเกมเมื่อคืนนี้ในการไปเยือนเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับ ประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูนะครับ เป็นแอเดสัน แผงกองหลัง สี่ คนนะครับ ก็จะใช้ในส่วนของ จูอัล กอนเซโล จอห์นสโตน ลูเบนดิอาร์ต และอเล็กซานเดอร์ ซิเชนโกนะครับ กองกลางนะครับ ยังคงใช้อินคายกุนโดกัน เบเนโดซิลวา และโรดี้นะฮะ สามประสานแดนหน้านะครับ เป็นฟิลโฟเดน ริยาดมาเลส และราฮิมสเตอร์ริงนะฮะ เมื่อคืนนี้นะครับ ต้องบอกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานะครับ บุกไปเยือนเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับ ทีมอันดับ สิบเก้า ของตารางอยู่ในโซนตกชั้นเลยทีเดียว ก่อนเกมนะครับ คาดว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ จะไม่สามารถยิงประตูได้ถล่มทลาย ดังเช่นผลที่ออกมาในวันนี้นะ เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากเลยนะครับ ในกรณีนี้นะครับ เกมเมื่อคืนนี้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานะครับ ไม่มีเพลย์เมคเกอร์ตัวเก่งอย่างเควินเดอบรอยน์ที่มีอาการบาดเจ็บ แอดมินก็ไม่คิดว่าสกอร์จะออกมาได้สวยหรูขนาดนี้ เรามาดูไทม์ไลน์การแข่งขันเมื่อคืนนี้นะครับ ลูกแรกนะครับ ได้ในนาทีที่หกนะครับ จากอินคายกุนโดกันนะครับ ลูกที่สองนะครับ ได้นาทีที่ยี่สิบนะครับ โดยเป็นจูอัลกันเซโลนะครับ ลูกที่สามนะครับ ได้นาทีที่สามสิบนะครับ เป็นอินคายกุนโดกัน กองกลางคนเก่งของเราเช่นเดิมนะฮะ ลูกที่สี่นะครับ ในนาทีที่สี่สิบห้านะครับ เป็นริยาดมาเลสนะครับ ต้องบอกว่าครึ่งแรกนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราก็ยิงเวสต์บรอมวิชอัลเบียนไปได้ถึง สี่ ประตูต่อศูนย์เลยนะครับ ในครึ่งหลังนะครับ เป๊ปกัวเดียล่านะครับ ได้ส่งเฟอร์รานตอเรสนะครับ ลงมาแทนฟิลโฟเดน และแอมิกลาป็อกลงมาแทนอินคายกุนโดกันนะครับ ในนาทีที่ห้าสิบสองก็เปลี่ยนตัวลงมาพร้อมกันเลยนะฮะ และแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับมาได้สกอร์เพิ่ม เป็น ห้า ประตูต่อศูนย์จากราฮิมสเตอร์ลิงในนาทีที่ ห้าสิบเจ็ด นะครับ ถัดมานะครับไฮไลท์สุดท้ายของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับส่งคาเบรียลเคซุสลงมาในนาทีที่ หกสิบเอ็ด แทน เบร์นาโดซิลวานั่นเองนะครับจนกระทั่งจบการแข่งขันนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ไม่สามารถบวกสกอร์เพิ่มได้ และแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็สามารถเอาชนะเวสต์บรอมวิชอัลเบียนไปได้ถึง ห้า ประตูต่อศูนย์เลยทีเดียวนะครับ สถิติในเกมการแข่งขันนะครับ เรามาดูในส่วนของการครองบอลนะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ ครองบอลไปได้ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ โอกาสยิงนะครับ สิบแปด ครั้ง เข้ากรอบ เจ็ด ครั้ง ส่งบอล แปดร้อยเจ็ดสิบหก ครั้ง ส่งบอลสำเร็จ แปดร้อยหนึ่ง ครั้ง คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเอ็ดจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ บุกทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครั้ง บุกอันตราย เจ็ดสิบเจ็ด ครั้ง เตะมุม แปด ครั้ง ทำฟาวล์ หก ครั้ง ล้ำหน้า หนึ่ง ครั้ง ศูนย์ใบเหลืองและใบแดงนะครับ และไม่มีฟรีคิก เกมการแข่งขันเมื่อคืนนี้ แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เป็นฝ่ายครองบอลได้เหนือกว่า เหนือความคาดหมายของแอดมินด้วยนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อคืนนี้ไม่มีเควินเดอบรอยน์อย่างที่แอดมินได้กล่าวไปข้างต้นแล้วนั่นเอง แมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานะครับ ก็มีนักเตะที่สามารถทดแทนกันได้นะครับ ที่สำคัญนะครับ ตอนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราก็ ขึ้นมาเป็นที่หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เนื่องจากผลนัดล่าสุดที่ชนะเวสต์บรอม ห้าศูนย์ นะครับ ซึ่งทำให้เตะเท่ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็คือ สิบเก้า นัด แต่มีแต้มมากกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หนึ่งแต้ม และแมนยูก็จะเตะในค่ำคืนนี้นัดที่ ยี่สิบ หากแพ้หรือเสมอจะไม่แซงเพราะประตูรวมเป็นรองนะครับ แต่หากชนะมองว่าเรือใบก็คงได้เปรียบอยู่เพราะ ยังแข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดนั่นเองนะครับ ครับ เรือใบสีฟ้าก็ยังทำสถิติไร้พ่าย สิบแปด เกมติด โดยเว็บสถิติดังเผยเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับทำสถิติสวยหรูโดยไม่แพ้ใครในทุกถ้วย รวมถึง สิบแปด นัดติดต่อกันเข้าไปแล้วในเวลานี้ และเรือใบสีฟ้ายังคว้าชัยชนะได้ถึง สิบเอ็ด นัดรวด ในเกมหลังสุดอีกด้วย ขอขอบคุณทางด้านของเป๊ป กัวเดียล่า และก็นักเตะของแมนเชสเตอร์ซิตี้ทุกคนนะครับ ในเกมนี้นะครับ ต้องขอแสดงความยินดีกับอินคายกุนโดกันนะครับ ที่ได้รับรางวัล Man of the Match นะครับ ก็มีส่วนในการทำแอสซิสต์แล้วก็ กดไปสองประตูนะครับ เป็นนักเตะกองกลางที่ต้องบอกว่ากลับมาฟอร์มฮอตอีกครั้งหนึ่ง เมื่อมีอินคายกุนโดกันในแดนกลางนะครับ เขาสามารถพาบอลจากแดนกลางไปถึง ไปถึงแดนหน้า และสร้างสรรค์โอกาสในการทำประตูให้กับเพื่อนๆได้นะครับ กุนโดกันนี่สุดยอดเลยครับ มีส่วนกับทั้งเกมนะครับ จนกระทั่งเปลี่ยนตัวนะพรีเมียร์ลีกนะครับได้ออกมาประกาศถึงเอเดอร์สันนะครับว่าเป็นผู้รักษาประตูที่เก็บคลีนชีตมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกในเวลานี้นะครับ ซึ่งทำไปได้ถึง สิบเอ็ด คลีนชีตนะครับ และปีนี้นะครับแอดมินก็คาดว่าเอเดอร์สันนะครับมีโอกาสที่จะลุ้นถุงมือทองคำได้อีกแน่นอนนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ก็ทำไปได้ถึง สิบเอ็ด คลีนชีตมากกว่ามาร์ติเนสที่มีเพียง เก้า คลีนชีตและแม็กคาที กับเรโน่ที่มีเพียงแค่ เจ็ด คลีนชีตนะครับ ยกถุงมือทองคำให้กับเอเดอร์ซอนไปเลยก็ว่าได้นะครับณเวลานี้ <laughs> มาดูในส่วนของกองหลังบ้างนะครับ คู่นี้นะครับไม่ชมไม่ได้นะครับ เว็บสถิติ เผยแมนเชสเตอร์ซิตี้มีจอห์นสโตนและรูเบนดิอาร์ยืนเป็นเซนเตอร์ตัวจริงคู่กันในฤดูกาลนี้ ทั้ง สิบสอง นัดนะครับ ชนะ สิบเอ็ด เสมอ หนึ่ง แพ้ ศูนย์ คลีนชีต สิบ และเสีย หนึ่ง ประตูเท่านั้นเองนะครับ สื่อต่างประเทศนะครับ พากันยกยอว่า ดูโอคู่นี้คือผู้อยู่เบื้องหลังที่พาทีมบินสูงไร้พ่ายมาถึง สิบแปด นัดรวด และชนะติดต่อกัน สิบเอ็ด นัดหลังสุดเข้าไปแล้ว รวมทุกรายการในเวลานี้ ณ เวลานี้นะครับ จะขาดคู่หูกองหลังสองคนนี้ไม่ได้เลยนะฮะ มาดูในส่วนของ การกล่าวหลังเกมของเป๊ป กัวเดียล่านะครับ เป๊ปสุขใจ ลูกทีมเรือใบโชว์ผลงานแจ่มโฟกัสคว้าชัยเกมเชฟยูต่อ กัวเดียล่ากุนซือแมนซิตี้ระบุว่าตนเองมีความสุขอย่างมากกับผลงานในนัดนี้ เรือใบสีฟ้าลงเล่นนัดที่ สิบเก้า ด้วยการบุกถล่มเอาชนะเวสต์บรอมวิชด้วยสกอร์ ห้าศูนย์ ในพรีเมียร์ลีกเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ส่งผลให้ตอนนี้พวกเขาแซงนำเป็นจ่าฝูง แต่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีคิวลง นัดที่ ยี่สิบ ในคืนนี้ในค่ำคืนวันพุธเพื่อทวงตำแหน่งคืน เป๊ปได้กล่าวว่ามันเป็นผลงานที่ดีเยี่ยม ผลการแข่งขันที่ดีมาก เราพยายามส่งนักเตะลงไปในเงื่อนไขที่ดีที่สุด และมุ่งมั่นในการทำสิ่งที่เราต้องทำ เราอยู่ในช่วงท้ายการต่อสู้ เพราะฟุตบอลเป็นเรื่องยาก ทุกๆคนแข็งแกร่ง และในสถานการณ์นี้ เดือนนี้เรามีความมุ่งมั่น และมันเป็นเรื่องที่ดีมาก ทิศทางที่เราทุกๆคนมีส่วนร่วมในการบุกและการเล่น รวมไปถึงการสร้างสรรค์โอกาสและพยายามทำประตู มันเป็นเรื่องสำคัญในการเข้ากรอบเขตโทษและสร้างโอกาส มีเวลาพักหนึ่งหรือสองวันจากนั้นเตรียมตัวสำหรับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด มันเป็นเพียงหนทางเดียวเท่านั้นที่ผมรู้สึกว่าการเป็นผู้จัดการทีม แค่คิดก็ต้องเตรียมตัวสำหรับดวลกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด มันเป็นหนทางเดียวเท่านั้นที่ผมรู้สึก อันนี้ก็เป็นคำกล่าวของเป๊ป กัวเดียล่านะครับ เรายังมีอีกสถิติหนึ่งนะครับ มาอัปเดตนะครับ อย่างไวนะครับ โฟเดนเล่นให้แมนซิตี้ครบ หนึ่งร้อย นัด อายุแค่ ยี่สิบ ปีเท่านั้น ฟิลโฟเดน มิดฟิลด์อนาคตไกลทีมชาติอังกฤษ ทำสถิติลงเล่นให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ครบ หนึ่งร้อย นัดเรียบร้อยแล้ว ฟิลโฟเดนกองกลางดาวรุ่งคนเก่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ลงเล่นให้ต้นสังกัดนัดที่ หนึ่งร้อย หลังสตาร์ตตัวจริงในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดล่าสุดที่เรือใบบุกไปถล่มเวสต์บรอมวิชถึง ห้าประตูต่อศูนย์ นักเตะจอมพลิ้ววัย ยี่สิบ ปี เลื่อนชั้นจาก ระดับเยาวชนของสโมสรเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ก้าวขึ้นมาเป็นแกนหลักของแมนเชสเตอร์ซิตี้แบบเต็มตัวในฤดูกาลนี้ และล่าสุด ลงเล่นรวมทุกรายการให้ทีมครบ หนึ่งร้อย นัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นอกจากนี้นะครับ ฟิลโฟเดนยังทำประตูรวมทุกรายการภายใต้ยูนิฟอร์มของเรือใบสีฟ้าได้ถึง ยี่สิบสี่ ประตูอีกด้วย ฟอร์มฮอตจริงๆนะครับ นักเตะดาวรุ่งคนนี้นะครับ ก็ ลงให้กับทีมไปแล้วถึง หนึ่งร้อย เกมนะครับ ด้วยวัยเพียงแค่ ยี่สิบ ปีเท่านั้นเอง ต้องบอกว่าคนนี้สุดจริงอะไรจริงนะฮะ ดาวรุ่งคนนี้นะครับ ก็อยู่กับทีมมานานเลยนะครับ อยู่เป็นตำนานของเราอีกต่อไปนะครับ ในเรื่องของทายผลการแข่งขันเมื่อคืนนี้นะครับ ยังไม่มีผู้ใดนะครับที่ตอบถูกนะครับ พี่ๆก็ลองคิด ไว้ในใจเลยนะครับ ว่านัดต่อไปแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราใครจะยิงเป็นคนแรกและ ยิงกี่ลูกนะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับ แอดมินก็ได้นำสถิติต่างๆนะครับ และ ข่าวต่างๆมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หากชอบใจนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆนะครับ